เป็นไงสวยไหมอุ้ยเก๋
ความสุขเล็กๆ ของคนสายตาสั้น คือการได้ใส่แว่นสวยๆ วันนี้ก็เลยได้โอกาสมาเปลี่ยนแว่นใหม่ อันนี้คือแว่นเดิมนะ และเนี่ยคือแว่นใหม่ อยากใส่แบบมีคาน Monde เขาเปิดสาขาใหม่พอดีที่ Go Wholesale สาขารังสิตคือตอนแรกนะจะเล่า เราอะชอบไปซื้อของตอนดึก แล้วก็ยืนมองร้านอยู่นานมากเลย ก็แอบมีความสงสัย เอ๊ะ Monde นี่มันคืออะไร
ก็ยืนคิดพิจารณาตั้งนาน เราคิดว่ามองไปว่าตา
เด้ภาษาอีสานแปลว่าอยู่
รวมกันเป็นมองอยู่
ร้านมีขนาดไม่ใหญ่มาก แต่แว่นทุกอันสวยหมด คือมันดูดีมาก ไม่ใช่ไก่กาบอกเลย แล้วแว่นราคาไม่สูงด้วย เริ่มต้นที่ เก้าร้อยเก้าสิบ หลังจากที่เราเลือกขาแว่นเรียบร้อยแล้ว ก็ไปตัดแว่นกัน ซึ่งต้องบอกก่อนนะคะ ปกติเราเป็นคนสายตาสั้น เราก็จะมีแว่นของเราอยู่แล้ว ขั้นตอนแรกก็วัดแว่นของเราก่อนว่าแว่นเรายังมองได้ดีอยู่ไหม แล้วการวัดสายตาของเขาอะละเอียดมาก คือปอนตัดมาก็หลายที่นะ แต่รู้สึกว่าที่เนี่ยคือให้ปอนมองอะไรเยอะเยอะ ซึ่งมันคือข้อดีค่ะ
เราจะได้เลนแว่น
ที่มันเข้ากับตาเราจริงๆ
พอทำเสร็จ
ผลที่ได้ออกมาก็คือเหมือนแว่นเดิมเป๊ะ เพิ่มให้ค่าเอียงฝั่งซ้าย ถ้าถามว่ารู้ได้ไงน่ะหรอ พอเขาไปเช็คค่า
หันมาทางนี้เลย
นี่คือขั้นตอนการตัดแว่นทั้งหมด มีถึง สิบหก ขั้นตอนแน่
ละเอียดยิบ
จากนั้นค่ะก็จะเอาค่าเหล่านี้ไปขึ้นแว่น ให้เราลองใส่ test ความเอียง ความสบายตา รอบแรกมันลองแบบ full option ก่อน ที่บอกว่าเพิ่มค่าเอียงมาด้วย เออ รู้สึกว่ามันตึงไปนิดนึง พี่เขาก็เลยจัดการให้ แล้วก็ปรับมาเป็นค่าปกติ ที่เหมือนแว่นเดิมแล้วเปี๊ยบ เออ จังหวะนี้โคตรสบายตา ก็ทำให้รู้ว่า เฮ้ย วันนี้ฉันไม่ได้มาเปลี่ยนแว่น แต่ฉันมาเพิ่มคอลเลกชันแว่นฉันกรอบแว่นสำคัญต่อหน้า ดังนั้นเราต้อง test ให้เยอะ โห แล้วดูดิ แว่นที่ Monde ใส่ไหนก็สวยอ่ะพอเลือกได้แล้ว ก็วัดสายตากันนิดนึง ให้จุดโฟกัสอยู่ตรงกลาง
ลูกตาเรา
นี่ก็เสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวมาดูอีกทีวันที่เรารับแว่นว่าจะเป็นยังไง